เอาเข้าไป เอาละครับผมมาอยู่ในเกม Dome Keeper อีกครั้งหนึ่งกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับผมวิศวกรแผนกขุดเหมืองแร่จากดาวนาเมกนะทุกคนซึ่งเราเนี่ยจะทำการขุดแร่กันต่อโดยที่เราจะเปลี่ยนโดมนะทุกคนเราเป็นโดม artillery ดูซิว่าโดมตัวนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมทุกท่านไปดูกันนะครับโดมตัวนี้นะทุกคนเราจะมีความสามารถในการยิงจรวด missile อย่างนี้ไงปุ้มเป็นขีปนาวุธปั๊มโอ้โหเป็นขีปนาวุธ ดักหน้าแบบนี้ ตัวไหนก็ตายหมดตายหมดแถมความสามารถที่2ของมันนะก็คือการยิงปืนกลสายกระสุนแบบนี้ปั๊บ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 ยิงปืนใหญ่ไปด้วยก็ได้ โคตรโหดโคตรเฟี้ยวโคตรอันตรายเลยแบบปั๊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 บเอาล่ะเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะมูนเรานั่งยาน machine จากดาวนาเมกลงมายังดาวเคราะห์ดวงหนึ่งนะอาจจะเป็นดาวโลกก็ได้นะลงมายังสัตว์ประหลาดเจอสัตว์ประหลาดที่ดาวโลกไอ้พวกนี้มันกัดกินมนุษย์โลกไปหมดแล้วก็โดนเราไปดี มาถึงอันดับแรกเลยงานที่เราจะต้องทำเป็นงานหลักก็คือการขุดเจาะเหมืองหาแร่ทรัพยากรนั่นเองเพราะว่าเราเป็นวิศวกรเหมืองแร่แห่งประชานิคมยานดาวนาเมกนะทุกคนพูดไปเรื่อยภารกิจหลักของเราไม่ใช่สิ่งอื่นใดแต่ก็คือการขุดแร่แล้วก็นำมันขึ้นมาแบบนี้นะทุกคน เราเอาแร่ที่เราขุดได้เนี่ยมาขึ้นยานของเราเก็บสะสมไปเพื่ออัปเกรดตัวป้อมปราการของเราให้ดี เก๋อุ้ยโอ้โหเจอทองทุกคนเจอทองแล้วไอ้ทองเนี่ยมันจำเป็นสำหรับการอัปเกรดมากเลยนะเราจะต้องเอาขึ้นมาฮึดฮึดจำฮึดฮึดจำฮึด ไอ้นี่อะไรของจำเป็นของใช้จำเป็นอย่างยิ่งยวดเราขึ้นมาให้หมดทุกคนในการอัปเกรดนี่เราต้องใช้ตัวนี้เป็นอย่างเยอะนะไปทางซ้ายกันต่อโอ้โหเจอสามเหลี่ยมหนึ่งอันก็เอาไปเก็บก่อนดีลูกเพ่ ผมขออนุญาตเอาไปเก็บก่อนผมกำลังขุดอยู่ดีๆสัตว์ประหลาดมันจะบุกมาอีกแล้วอย่างนั้นเหรอไม่ได้เลยเราจะปล่อยให้สัตว์ประหลาดมาถึงยานของเราไม่ได้ยิง missile ไปบัม บัม ยิงไปอีกนัดหนึ่งโบบัมโอ้ยสองนัดเอาอยู่อะพี่น้องโอ้โหพวกนี้มันไม่ขนามือเราหรอกโอ้โหมาถึงขุดเจอกลมๆเลยเหรอเนี่ยสองอันก็เอาขึ้นไปโกนดิครับ ของใช้ยามจำเป็นน่ะน้องมาขุดทางขวากันบ้างดูซิว่ามีอะไร โอ้โหถ้ามีขนาดนี้นี่ปลื้มปริ่มยิ้มปรีปีดาเอานี่ไปอีก2เอ้ยไม่ไหวเว้ยหนักเกินเอาไปทีละ4อันก็ได้4อันนี้ก็ถือว่าหนักแล้วนะถูก เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่มีตัวช่วยแบกของนึงไงฟะต้นไม้จะมอบผลไม้ให้กับคุณเมื่ออยู่ใกล้ๆกดคลิกซ้าย เฮ้ยโหเรามีพลังงานมากขึ้นนะทุกคนพลังงานในการเคลื่อนที่ในการขุดเจาะเร็วและแรงขึ้นโอ้โหเรารีบเลยเราใช้จังหวะช่วงนี้แหละในการขนของขึ้นมา ก็ได้4อันเหมือนเดิมแหละโถ่ยแม่มันแรงแค่บินเร็วแล้วก็เจาะแรงขึ้นนิดหน่อยแต่ก็ถือว่าเป็นผลดีต่อเรามากเลยนะสำหรับผลหมากรากไม้ลูกนี้ เก็บเงินเก็บเงินเว้ยเดี๋ยวเจาะทางเดินหน่อยเฮ้ยสัตว์ประหลาดมันมาอีกแล้วยังไม่ทันเจาะถึงไหนเลยเราต้องรีบไปยิง missile ใส่มันปิ้ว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 เรียบร้อยตายมาลายสิ้นไหมล่ะ มีแค่ตัวเดียวแล้วทำเก่านะไปขนขึ้นไปฮึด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 ว้าถึงแล้วเอาเราก็เก็บมาได้พอสมควรแล้วนะ step เดิมหลักที่เราจะต้องอัพก็คือการขุดและการบินเร็วขึ้น2อันนี้จำเป็นอย่างยิ่งในการอัปเกรดเลยนะเราต้องอัพอย่างเร่งด่วนอันนี้แสดงเวลารอบถัดไปของศัตรูเมื่อศัตรูมาโจมตีเราก็อัพไปก่อน1ครั้งนะอันนี้เพิ่มระยะเวลา buff ของผลไม้นานขึ้นนะอันนี้อัพต้นไม้1โอ้โหเราเน้น full option อันนี้เพิ่มดูว่าของมีเท่าไหร่เน้นแบบ full option นะอัพทุกอย่างโอ้โหพร้อมแล้วพี่น้องบินไปเลยบัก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 หาของหาของ เอ้ยเจอทองแล้วเว้ยเจอทองแล้วเว้ยทุกคนโอ้โหโอ้โห โอ้โหขอหน่อยเถอะเฮ้ยเราเอาทองสำคัญที่สุดสัตว์ประหลาดมันจะมาบุกแล้วทุกคนเราเก็บทองชุดนี้เรารอต่อต้านสัตว์ประหลาดชุดนี้ก่อนเข้ามาเลยพวกสมุนไทยมาแล้วสินะไอตัวบินได้ปั๊บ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 ก็ตายไปดิแล้วก็เจอตัวยักษ์เหรอ คิดว่าตัวใหญ่แล้วเจ๋งเหรอ คิดว่าตัวใหญ่แล้วเจ๋งเหรอ โดนเฉียวๆก็ตายได้เว้ย เดี๋ยวเรารอเก็บผลไม้ก่อนนะมาพลังแห่งผลไม้ยา ซุปเปอร์ไซยา มาแบกได้แค่นี้แหละพี่หนักเกิน ซูเปอร์ไซยาจินบรูเดี๋ยวเราอัปเกรดแบกของได้เพิ่มขึ้นก่อนตอนนี้เราแบกของได้น้อยเราอัปเกรดที่เรียบร้อยเราก็บินไปแบบซูเปอร์ไซยาจินบรูเลยนะทุกคนเจาะกำแพงเจาะโอ้พลังการแบกของของเราเพิ่มมา6ลูกแล้วทุกคน เรานี้มันไม่ธรรมดาจริงๆข้าพเจ้ารอยิงอยู่นะจ๊ะยิงแบบดักหน้าแบบนี้ไงแบมหนึ่งนัดแล้วก็ยิงไอตัวบินได้ปั๊ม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 เรียบร้อยเราก็หันมายิง missile ลงมา แบม ข้าพเจ้าโคตรแข็งแกร่งเลยอ่ะน้อง ข้าพเจ้าขอกลับมาเก็บทองก่อนนะทุกคน ทองตรงนี้หลายบาทหลายสตางค์เลย เดี๋ยวเราจะเพิ่มรัศมีระเบิดเข้ามา1ดอกนะทุกคนทำให้รัศมีระเบิดของเราเนี่ยกว้างขึ้น แล้วเราก็อัปเกรดรากไม้นะทำให้ศัตรูเนี่ยติดรากไม้เวลามันเดินเข้ามาใกล้นะทุกคนเราก็อัปเกรดหลอดเลือดโดมของเราทำให้เราสามารถมองเห็นหลอดเลือดโดมของเราได้นะทุกคน เราเก็บซูเปอร์ไซยาจินบลูเราก็บินไปอย่างรวดเร็ว โอ้ยเจาะนานขนาดนี้บ่ไหวเด้อต้องอัปเกรดที่ขุดเจาะของเราหน่อยแล้วแหละ มาข้าพเจ้าขออัปเกรดที่เจาะกันแข็งแกร่งขึ้นมาอีกหนึ่งขั้น จากนั้นเราก็จะเตรียมต่อสู้กับศัตรูที่เข้ามาวีแบม วีนัดเดียวอยู่ปัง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  ก็เรียบร้อยอะครับลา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 จะขุดเจออะไร ขุดขุดขุดเข้าไป ขุดแบบแนวเฉียงโอ้โหเจอทองมหาศาลเลยเฮ้ยบินกลับไปเร็วสัตว์ประหลาดบุกแล้วรีบกลับให้ด่วนไวที่สุดมาแล้วไอตัวจิตดิดไอตัวจิตดิด แบมโอ้ยตัวจิตดิดก็สู้เราไม่ได้เว้ย มาดิ แบม พี่แรงพอไหมล่ะน้องซูเปอร์ไซยาจินบลู นู่นเจาะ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  ทุกคนตรงนี้ก็คือทองอมตะหาศาลที่เรารอคอย ทองอมหาแสนมหาศาลอืชอืชบัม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 เราร่ำรวยเงินทองกันแล้วเว้ยขออนุญาตอัพกระสุนปืนกลกันหน่อยขออัพบินไวขึ้นอีกหน่อยขออัพยิงกระสุน2ลูกเลยละกันโอ้โหมีกระสุนปืนใหญ่2นัดก็อุ่นใจอ่ะบุ้ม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 มาเลยจุดสับประหลาดรอบนี้แหละเราไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่ยิงปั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 งก็มาดูว่ากระสุน2ลูกเรามีทรงประสิทธิภาพขนาดไหน มาทรงประสิทธิภาพขนาดไหน ยิงที่บัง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  เรียกหาบังทำไมเนี่ยยิงเสร็จเราก็มาขุดกันต่อดีกว่าเราจะขุดให้ลึกขึ้นนะทุกคนมาเราจะต้องหา artifact ให้ได้หาให้เจอโอ้ยทองเริ่มเยอะแล้วเราเอาขึ้นไปก่อนมาตอนนี้ต้นมังคุดเราก็เติบโตเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็เก็บซุปเปอร์ไซย่ามังคุดของเรามาบินขึ้นไปแบบพรวดพลาดพรวด ตุ้ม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  กูจ่อแบบดิจิตอลดิจิตอลเรียกร้องไปไม่มีสิ้นสุดนี่เงอเมื่อไอ้มานูเฮ้ยทำไมมันลึกจังอะเฮ้ยด่านเนี้ยเฮ้ย โอ้เมื่อไหร่เราจะขุดเจอ artifact เนี่ยเฮ้ยโอ้โหพูดปั๊บเจอปุ๊บเลยทุกคน เนี่ยของดีที่เราตามหามาเนิ่นนานโอ้ยขอรับขึ้นไปก่อนละมาเลยดูสิว่าเราจะได้อะไรนะอันนี้ไว้เป็นอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ที่เราจะอัปเกรดได้เราจะเอาขึ้นไปเพื่อวิจัยมาดูสิว่าเราจะได้อะไรไปอ๋ออันแรกได้เครื่องกลั่นน้ำอีกแล้วอันที่สองเป็นเกราะนะเกราะป้องกันเอาเกราะป้องกันนี่แหละไป มาเลยโอ้ยเจ้าสัตว์ประหลาดโอ้โหตัวยักษ์มายิงไปเลยบุ้ม บุ้มบุ้มยักษ์ก็ไม่ขนามือพี่หรอกไอ้น้อง ก็ยิงบึ้ม บึ้ม เก็บทีเดียว2ตัวเลยเป็นไงล่ะพี่เฟี้ยวไม่ธรรมดาน้อง ก็ตายหมดนะ อันนี้คือมะม่วง2ลูกป่ะทุกคนเราเอา2ลูกเลยละกันแล้วก็อัพต้นไม้ให้โตขึ้นอันนี้ลด damage ของ projectile นะมันมีตัวยิงได้อันนี้ก็หมุนปืนเร็วขึ้นโอเคจัดไปเราอัพแบบโคตรแน่นโคตรโหดโคตรอันตรายแล้วทุกคนมากลับมาทำงานที่เรารักกันต่อนั่นก็คือการเป็นวิศวกรเหมืองแร่ของเรานั่นเองเฮ้ยโอ้โหเจอ artifact อีกชิ้นแล้วโอ้โหลงมาทำงานเป็นวิศวกรเหมืองแร่ครั้งเราก็ได้ของดีมีคุณค่าขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เอาขึ้นไปซะหน่อยดูสิว่าครั้งนี้เราจะได้ artifact อะไรเข้ามาเพิ่มเติมนะอันแรกเป็นเห็ดนะ mushroom ทำให้ตัวพลัง ให้มอบพลังให้แก่เรานะเมื่อเรากินเห็ดเข้าไปเนี่ยเราจะทำให้เดินไวขึ้นแล้วก็ได้การขุดดีขึ้นนั่นเองอันที่สองนะเป็น missile ติดตามนั่นเองแต่ว่ามันเป็นระบบ manual เราน่าจะต้องยิงเองนะทุกคนทีนี้เรา ไม่อยากจะยิงเยอะเพราะว่าภารกิจหลักของเราคือการขุดเราก็เอาเห็ดมากินกันเลยดีกว่ากินเห็ดเข้าไป เอาเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหปลูกเห็ดนะทุกคนเราต้องปลูกเห็ดขึ้นมา กินเห็ดเข้าไปเพิ่มพลังได้แต่ก่อนที่เราจะไปเนี่ยเราจะต้องบู๊ก่อนนะทุกคนเพราะว่าสัตว์ประหลาดมันโผล่มาแล้วนั่นเองยิงปั๊บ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 ไอตัวบินได้ไปก่อนเลยแล้วก็ไอยักษ์เหรอ โผล่ชะโงกหัวมาทำไม เติม missile ไป2ดอกแด้ดิ้นไปดิ พี่จะจัดให้แบบหนักๆบัมปั๊ม ตายหมดไอ้พวกสัตว์ประหลาดบัม พี่จัดให้คุ้มๆเรากินเห็ดเข้ามาแล้วเราก็เดินทางโดยสวัสดิภาพอีกครับขอกินอีกดอกหนึ่งเห็ดเมา อร่อย มังคุดเราเตรียมจะโตแล้วเรากินมังคุดเพื่อปลุกความเป็นชายของเราวุ้นวุ้นเรากินเห็ดด้วยได้ไหมวุ้นหูยเร็วขึ้นจนตัวสั่นไปเลยมาดิเรารวบรวมความเป็นชายของเราบินขึ้นไป ทีนี้เราแบกของไม่ค่อยจะไหวเราก็ต้องอัปเกรดกันหน่อยให้แบกของได้มากขึ้นแล้วเราก็บินไปอุ้ยโคตรเร็วเลยนึกว่า The Flash หลัวหลัวจึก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  นึกแค่ไหนเราก็ไปได้เว้ยมาดิมาดิมาดิเจอแล้วทุกคนเนี่ยแหละคือตัวสายสะดือของเรากุดเข้าไปกุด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  สายสะดือในที่สุดเราก็เจอ เราใกล้จะผ่านสำเร็จแล้วอุ้ยโอ้โหต้องบินกลับก่อนพลังแห่งเห็ดบินกลับเว้ยวูนมาเลยสัตว์ประหลาดปิ้ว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  ยิงไม่ตายบอมบอม ยิงเลยไปไหนวะนะวูบอมบอม หมดเกลี้ยงมาเลยไอ้ใหญ่ไอ้ยักษ์ เลยตัวจิ๊ดนิดอีกตัวนึง จัดไปจัดให้ กระสุนสะเก็ดกระสุนมาเรามาอัปเกรดหัวสว่านของเราหน่อยทีนึงดีกว่าตอนนี้เราขุดเริ่มไม่ค่อยจะไหวแล้วเราก็อัพสักหน่อยโอเคเรามาทำภารกิจของเราต่อกันดีกว่านั่นก็คือตามสายสะดือไปนี่คือภารกิจหลักที่เราจะต้องดำเนินการต่อไปนะเฮ้ยโอ้โหทางมันตันเราจะต้องอ้อมไอ้ก้อนนี้ไปแน่เลยทางนี้มันตันทุกคนมันจะต้องอยู่ข้างล่างนี้แน่ๆเราเจาะลึกลงไปเราก็จะพบเจอกับสิ่งที่เราต้องการนั่นเองเจอแล้วสายสะดือพาเรามาทางนี้นี่เองในที่สุดเราก็เจอเนี่ยแหละสิ่งที่เราตามหาเพื่อภารกิจของเราให้สำเร็จให้จงได้เราจะขุดเข้าไปมานี่ก็เป็นอันสุดท้ายแล้วตัวสี่เหลี่ยมยักษ์ใหญ่ artifact ที่เราตามหา ก็จะถูกเปิดขึ้นเดี๋ยวเราจะต้องตามสายสะดือฝั่งนี้ไปอีกต่อไปต่อเนื่องนะทุกคนเอ้ยอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นเหมือนจะไม่ทันนะทุกคนตอนนี้สัตว์ประหลาดมันจะบุกเข้ามาแล้วเราจะต้องรีบกลับขึ้นยานเราก่อนนะโอเคเตรียมต่อสู้ได้ยิง ยิงปืนใหญ่ยิงปืนใหญ่ โอ้ ไอ้นี่มันอึดไอ้นี่มันแข็งแกร่งมาดิไอ้ตัวนกกระเรียนเหรอนกปากแหลมไอ้นกปากจิกแล้วก็ตัวลูกกระจอกไอ้ลูกกระจอกเนี่ยไม่เท่าไหร่ แป๊บเดียวก็ตายแล้วเราก็บินลงไปพูนมาทุกคนและนี่ก็คือภารกิจสุดท้ายของเราในการขุดเปิดตัวสวิตช์ปลั๊กนะเมื่อเราเปิดสวิตช์ปลั๊กแล้วเนี่ยเราก็จะเอาตัว artifact ของเราขึ้นไปกัน สำเร็จเปิดริง โอ้โหประตูนี้หลายชั้นเหลือเกินนะเอาดึงขึ้นไป ฮึบฮึบ เพื่อที่จะจบด่านนี้ให้เราสำเร็จเสร็จสิ้นภารกิจกันทีโอเคลุยเว้ย มาเว้ยกินเห็ดแวะกินเห็ดแป๊บนึง กินเห็ดเสร็จแล้วอิ่มอร่อยทุกเวลาโอ้โหมาเลยมา สัตว์ประหลาดหน้าไหนก็เข้ามาเลยพี่ไม่เคยเกรงกลัวน้องอยู่แล้วเฮ้ยพุ่งปุ้ง มาดิ โหวิ่งไวนักเหรอเฮ้ยกระโดดเกาะมันกระโดดเกาะมันต่อยมันต่อยเฮ้ยมันต่อยมันโหดมากมันโหดมากเดี๋ยว มันโหดไป มันโหดเกินไปมาดิมาดิมาดิ เจอ missile ของเราหน่อย missile ของเราโหดแข็งแกร่งไม่แพ้กันเว้ยบอมบอมไอ้นี่มันนกจิกเดี๋ยวนกจิกเฮ้ยมันจิกป้อมเราจะแตกแล้วขอซ่อมก่อน ซ่อมก่อนเว้ยเดี๋ยวเราจะเตรียมยิง missile ใส่หัวมันนะปัง ปัง ไอ้นกจิกตายไปซะไอ้นี่มันสัตว์ประหลาดยักษ์ใหญ่บอมบอมสัตว์ประหลาดยักษ์ใหญ่ต้องรีบเคลียร์เว้ย รีบเคลียร์รีบเคลียร์มันก่อนอย่าเข้ามาใกล้นะ โอ้ยโหอันนี้มันเราป้อมปืนเราโค้งลงไม่ถึงป้อมปืนเราโค้งลงไม่ถึงแต่ก็ยิงได้อยู่ยิงได้อยู่เอาปืนใหญ่เนี่ยยิง หมา คิดว่าเจ๋งนักเหรอ วางกับดักลักไม้มาคิดว่าเจ๋งนักเหรอ โอ้โหเมื่อไหร่จะตายวะเฮ้ยอึดไปไหนเนี่ย ตายสักที มาเหลือตัวนึงไอตัวนั้น โอ้โหเพื่อความชัวร์ขอซ่อมก่อนซ่อมบ้านก่อนบ้านเราจะแตกมาชาร์จยิงเอ้ยโอ้โหมันมุดดินมันมุดดินหนีต้องรอมาชะเง้อหน้ามาแล้วเหรอชะเง้อหน้ามาแล้วก็ตายดิครับเพ่ แย่มาดูซิว่าเราได้ทรัพยากรอันใดอันใหม่มานะทุกคน สารขับไล่อันนี้ต้นไม้เราเพิ่งรับมาใหม่ติดตั้งถังขนาดใหญ่เพื่อผลิตสารขับไล่นะโอ้มันเป็นเหมือนสารไล่แมลงนะทุกคนเอาล่ะทุกคนก็จบกันไปแล้วนะกับเกม Dome Keeper นะทุกคนกับผม meesombut gamer หากชอบหรือถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมหากท่านไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามกันใน part ต่อไปด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมวันนี้ครับผม meesombut gamer ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ